สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบของอีกแล้วนะคะ ใน HongDiary นะคะ วันนี้กลับมาในการเรียนคำศัพท์ภาษาอิตาเลียนกันอีกแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง Food and Drink นะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ ตอนที่ 4 ในวันนี้นะคะ ก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ควรที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะคำแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ Il cibo cibo แปลว่า food นะคะ แปลว่าอาหารนะคะ โอเค มาดูคำศัพท์นะคะ คำศัพท์คำที่ 1 นะคะ colazione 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 ก็คืออาหารเช้านะคะ breakfast นั่นเองค่ะ ที่ 2 นะคะ pranzo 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 ก็คือ lunch ค่ะ อาหารกลางวันค่ะ cena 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 ก็คือ dinner ค่ะ อาหารค่ำนะคะ merenda merenda ก็คือ snack นั่นเองนะคะ pane pane ก็คือขนมปังค่ะ คำต่อไปนะคะคำนี้ยาวหน่อยนะคะ olio olio ก็คือ oil นะคะ olio extravergine di oliva olio extravergine di oliva ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ extra virgin ที่เรารู้จักกันนะคะคำที่ 7 นะคะ formaggio formaggio ก็คือชีสค่ะก็มี pesce pesce ก็คือเนื้อปลานะคะ ก็คือ fish นั่นเองนะคะ pollo pollo ก็คือ chicken ค่ะ คือเนื้อไก่นะคะ vino vino ก็คือไวน์นะคะไวน์เป็น 2 แบบ มี 2 แบบนะคะ ก็มี rosso ก็คือไวน์แดงนะคะ หรือว่า bianco ก็คือไวน์ขาวค่ะ ต่อไปค่ะ frutta frutta ก็คือผลไม้นะคะ verdure verdure ก็คือผักค่ะ spaghetti spaghetti ก็คือ noodle ที่เรารู้จักกันนะเส้นยาวๆนะคะ zuppa zuppa ก็คือซุปค่ะ uova uova ก็คือไข่ไก่นะคะ ไข่ดาวก็คือ uova in padella uova in padella นะคะ riso riso ก็คือ rice นั่นเองนะคะ latte latte ก็คือนมค่ะ zucchero zucchero ก็คือน้ำตาลค่ะ pasta pasta ก็คือเส้น noodle เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะค่ะคำต่อไปค่ะ marmellata marmellata ก็คือแยมนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะน้ำผึ้งนะคะ ที่อิตาลีเขาเรียกว่า miele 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 ก็คือน้ำผึ้งนะคะ bibite bibite หรือว่า bevanda นะคะ ก็คือเครื่องดื่มนะคะ dolci dolci ก็คือของหวานค่ะ Biscotti Biscotti ก็คือ บิสกิตนะคะ ที่เรากินกันแข็งๆ เป็นเหมือนคุกกี้นะคะ คำสุดท้ายค่ะ Frutti di mare Frutti di mare ก็คือซีฟู้ดนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเป็นคำศัพท์ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ลืมนะคะกด subscribe ให้กับช่องของ HongDiary ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะตอนต่อไปนะคะ พบกับคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะคำต่อไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องผลไม้แล้วก็เรื่องผักนะคะ มีมากมายเลยนะคะเดี๋ยวลองติดตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ